ไงล่ะทีนี้เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วมึงมีที่ขุดยังเฮ้อะมึงมีท็อตยัง
ฮะกูว่าขุดแต่ต้นไม้แหละเขาสั่งไม้ขุดแต่ต้นไม้ไอ้ยขุดต้นไม้
แป๊บนึง
ตัดต้นไม้เออเอาล่วงมาข้างล่างอีกเอาชิบหายแล้วกูขึ้นไง อ้าติดอยู่ข้างล่าง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง stop
เอ้ย creeper โอ้พระเจ้า ขึ้นไงล่ะทีนี้โอ้โอ้โอ้ shit โอ้อย่าเพิ่งระเบิดเอ้ยโอ้ อย่าเพิ่ง โอ้ยโดนที่อะไรอีกเนี่ยเอาเอาเข้าไปเอา ต้นไม้ที่กูสาตัดมาเอาโดนที่อะไรเนี่ยเอาเอา เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงแล้วมึงจะตีกูทำไมเนี่ย กูว่ามึงเนี่ยตีกู ดูอ้าวกูหลุดเลย
เฮ้ออะไรวะ
ชีวิตต้องมาเล่น Minecraft ถึงยากลำบากแบบนี้เหรอเนี่ย ชีวิตกูไม่แม่ง
เออช่างแม่ง
survival อย่างงี้วะเนี่ย
เออน่าช่างแม่งคือเออตัดไม้ไปนะตัดไม้ไป
โอ้โห ดู เกมนี้แม่งก็หลอกลวงกูสิ้นดีเลยนะ
อ้าวอ้าวอยู่ตรงนี้หรอกเหรอลุงแป๊บ
อะไรวะ
โทษ
เอาเนื้อปลาหมึกได้ไหมครับเอาเนื้อปลาหมึกได้ไหม
เอาเนื้อปลาหมึกเหรอแล้วรู้สึกว่าผมเห็นหมูอยู่ตรงนั้นนะ
ตีหมูอยู่เนี่ย
ตีหมู
<laughs> อุ้ยขาหัก
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เหลือสักสองตัวเลี้ยงไว้เลี้ยงฟาร์ม
แม่งเอ้ยทำลายกฎฟิสิกส์กูหมดอะ
กดฟิสิก
ทำไมอ่ะ
ฮะต้นไม้แม่งไม่ไม่หล่นลงมาวะ อะไรวะเนี่ยอ้อชีวิต แล้วกูจะตี
เฮ้ยเราเจอที่สร้างบ้านแล้วค่ะ
ถ้าเกิดกูตีไม่ถึงแล้วใครมันจะรับผิดชอบชีวิตกูวะเนี่ย
เราเจอที่สร้างบ้าน เอ้ยคุณลุงแฟบอยากอยู่ปะ
แม่ง
เอ้ยคุณลุงแฟบขุดดินดิขุดดินก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
ขุดดินแล้วตั้งสูงๆเว้ย
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาไปเขาไป New World เว้ยเขาไป New World แล้วเว้ย
New World นี่หมายถึง
ลงใหม่
มันโลกไหนวะ แค่โลกนี้กูก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เอ
<laughs>
มึง
อ
มึงดู
คุณลุงแฟบมานี่หน่อย
มึงดูหน้าแกะถ่ายรูปคู่แกะไอ้ยา
อ่ะ
ดูเฮ้ยดงแกะฆ่าแกะก่อนเยอะ
อย่าคุณลุงแฟบอย่า
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอ้าแล้วมันจะเอาที่ไหนนอนกันวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ต้องนอนหรอกลุงแฟบโอ้โหคือแรกๆเราไม่เครียดอยู่แล้ว
ทำไมมันต้องเรียกกูว่าลุงเอ้า
เฮ้ยหมาป่า เฮ้ยตีหมาไว้ตีหมาไว้
อยากตีเหรอคุณลุงแฟบมาตัดไม้เหอะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกให้กูขุดดินอยู่เลย สรุปให้กูทำอะไรวะเนี่ย
ตัดไม้ไง
กูเริ่มงงแล้ว เออลอย
ก็คือที่กำลังจะบอกก็คือให้ขุดดินไปตัดไม้สูงๆเข้าใจปะคุณลุงแฟบ
ลอยเป็นลูกบอลเลย ไม่เข้าใจ อะไรวะขุดดินแล้วไปตัดไม้สูง
เออคุณที่ฮาระค่ะคุณช่วยอธิบายให้เขาฟังหน่อยได้ไหม
คือขุดดินแล้วต่อพื้น ได้ ขุดดินให้มันสูงๆจะได้ตัดไม้ได้ไง
อ๋อเข้าใจละ
ต่อไม้อะเออ
เพิ่งมาทำตัวโง่นะคะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออพูดให้เขาเขาไม่เข้าใจว่าว่า
ทำไมไม่ทำบันไดวะ
โอ้ยคุณลุงแฟบไม่
<laughs> อะไรวะ โอ้ย
ป๊อกป๊อกที่ channel อะไรนะแฟบฟันนี่ทีวีป่ะ
เราเราออกเราออกเราออกจะแตกต่างเหมือนกันฮะ
ชื่อชื่อ channel ว่าอะไรนะ
อะ หมาป่าสนุกทีวีอะ <laughs> ไม่ใช่เว้ย อะไรนะ
แฟบฟันนี่ทีวี
จิ้งจอกสนุกทีวีไอ้ยะ
ไอ้ย่าเลยนะ
แปลไทย
เออแอดเทียร่าแอดเทียร่าเห็นผมไหมคะ
แปลไทยแปลไทยล้วน
แอดเทียร่าเห็นผมไหมคะ
ๆนี
อยู่บ่นกองข้างบนเนี้ยค่ะกะว่าจะสร้างบ้านบนเนี้ยแหละสบายดี
แม่งกูละงงมือไม่ถึงก็ตัดได้อะอ๋อไป
มันอยู่ไหนวะคุณลุงแฟบนี่
ไม่เรียกลุงไม่เลิกเลย
จะรูบี้ไหม
เอ้ยเหมือนเห็นนั่นคุณลุงแฟบปะวะ
<laughs> คำอะไร เขาเรียกว่าการเอาชีวิตรอดแบบใหม่
เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดแบบใหม่ไม่ต้องปีนดินเอ้ยหรือว่าเราจะสร้างบ้านต้นไม้ดี
แต่คุณครับ
เอ้ยสร้างบ้านต้นไม้ดีกว่าน่าจะล็อก
จะบ้านใคร
<laughs> ถึงจะลำบากแต่ก็อยู่ได้
ดิ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เอาปะล่ะเนี่ยมาปลูกต้นไม้แม่งตรงนี้เลยเนี่ย
ไอไอไอที่ปลูกบ้านแบบนั้นไออันมึงเรียนแบบกูไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
อันนี้มันเราเล่นเซิร์ฟไว้แล้วเรา เราอัดวิดีโอกันอยู่โอเคได้เนื้อหมูมาสอง
อะไร
เออ เดี๋ยวตึบด้วยฝาฝาตีนหอยเลย
กูรู้สึกเหมือนกูทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> คนอื่นแม่งเดินสบายเลย
หาบ้านให้อยู่เนี่ยกำลังเครียดนะเนี่ย
โอ้โหเรื่องทำเลมันคิดหนักขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
โอ้ อะฮะ
โอ้ยไอเรื่องทำเลนี่มันคิดหนักขนาดนี้เลย
ฮะ
เฮ้ยรู้สึกเหมือนจะมืดแล้วว่ะ
น่านน่านเอาไงล่ะทีนี้เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วมึงมีที่ขุดยังเหอะมึงมีท็อตยัง
ฮะกูว่าขุดแต่ต้นไม้แหละเขาสั่งไม้ขุดแต่ต้นไม้ไอ้ยขุดต้นไม้ ตัดต้นไม้เออเอาล่วงมาข้างล่างอีกเอาชิบหายแล้วกูขึ้นไง <laughs> อ้าติดอยู่ข้างล่าง
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลัง stop
เอ้ย creeper โอ้พระเจ้า <laughs> ขึ้นไงล่ะทีนี้โอ้โอ้โอ้ shit โอ้อย่าเพิ่งระเบิดเอ้ยโอ้ อย่าเพิ่ง <laughs> โอ้ยโดนที่อะไรอีกเนี่ยเอาเอาเข้าไปเอา ต้นไม้ที่กูสาตัดมาเอาโดนที่อะไรเนี่ยเอาเอา เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงแล้วมึงจะตีกูทำไมเนี่ย กูว่ามึงเนี่ยตีกู ดูอ้าวกูหลุดเลย
เอ้ยเอ้ยขอเวลาแป๊บหนึ่ง
นี่กูหล่นลงไปข้างล่างมันผิดขนาดโดนเตะจากห้องเลยวะเนี่ย
เมื่อกี้โดนอะไรวะ แป๊บนึงมันนึงขอพักคอมแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เมื่อกี้เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไม่ได้ขึ้น
เอ้ากูมาอยู่โลกไหนเอ้าเอาอยู่นี่ เนี่ยขึ้นมาแล้วโธ่
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้เห็นปะเห็นปะ
ได้เลย
นี่กูเสียไม้ไปกี่อันวะเนี่ยโอ้โหสาตันมาได้ อ่ะทีนี้ชีวิตมึงได้ survival ขนาดแท้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้นิวไอ้นิว ไปเซตก่อนนี้ไปเซตไอ้นี่ก่อนนี้
ฮะ
ตายของไม่ตกอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเซ็ตมั่งตอนนี้มองไม่เห็นปุ่ม
เฮ้ยใครทำอะไรไม่รู้เราต้อง
จะตีมันจะตีไอ้ฟองมันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อะไรเออเนี่ยหัวใจเดอะซีเองเนี่ยโอ้โห
มามามาเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวเก็บของอ่ะ
เอ้ากรรม มันส่งเสริมการตายชัดๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาวิธีเอาชีวิตรอดกัน มันต้องรอดเดี๋ยวนี่
รอดบ้านไหนเนี่ย
ทุบดินกัน
หรือว่าจะแบบจะเล่นแบบเซอร์ไวไปเลย
นี่ อินดี้แล้วเข้าโหมดอินดี้แล้ว
อินดี้บันป่า ไม่ได้อยู่ไหนเนี่ยยังหาตัวไม่เจอเลยเนี่ย
นี่ สร้างสร้างกรอบล้อมไว้อ้าเรียบร้อย
เฮ้ยกิฮาระมันอยู่ไหนวะ
อยากรู้เหมือนกัน ที พี ที พี ที พี มาดิ
เดี๋ยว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 เราเราลองหาแม่งด้วยตัวเองกัน
<laughs> ทีนี้รอดแน่นอนอยู่ยันเช้าแต่ทำไมพื้นที่กูมันแคบจังวะเนี่ย
กูว่าแล้ว
<laughs> เหลืออยู่สองช่องเดินได้แค่เนี้ยโอ้ ไม่เป็นไรเราขุดดินได้ทำงานต่อไปเอ้า <laughs> ทำทำไมแล้วแล้วไม้กูล่ะเอาแล้วไม้กูอยู่ไหน <laughs> ทำทำไมวะเนี่ยเอ้ยเอาเอาเข้าไปแล้ว
เอาที่คุณไปพูดไปฟอกฟอกอ่ะกูกูมอบหน้าที่นี้ให้มึง เอาดาบไหม
เยี่ยม เอา แล้วทำไมมันไม่มีแมงมุมสักตัวเลยวะเนี่ย
ดาบไหม
นั่นไง creeper เอ้ยอะไรดูกูโดนอะไร <laughs> อะไรเนี่ยโอ้
ไอ้เหี้ยไม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะรังแกกันเลยนะเนี่ย
เออ ดู creeper ร้อยเมตรเนี่ยซุ่มซุ่ม
ยังจะไปอีกเหรอ
เอาดาบไหมโยม
เฮ้ย
เฮ้ยลืม
เรา craft ของได้วะ ลืมหมดแล้ว craft ไงวะ
เอ้ยพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
ได้อันนี้อ่ะ
ฟอกฟอกเอาดาบไหมขาไปแล้ว
อ่ะ
ฮะ
อะไร
ดาบไป
เยี่ยม อยู่ไหน อยู่ไหน อืมขอคืนเอื้อ
ไอ้เหี้ยกูจะให้ดาบมึง
sorry คิดว่าหายกันแล้วกัน
โอ้ ตายว่ะ
สงสารว่ะ
อะเฮอะเฮ
นี่เดอะฟ็อกเลย
What does the fat say?
แป๊บนึงนะ เฮ้ย ความรู้สึกเดียวกันมั้ย รู้สึกเหมือนคนข้างๆเราสบายเกินไปแล้วเนี่ย
เออชิบหายละเออช่างแม่งเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยกดสุดเจ๊ กดสุดผิดเจ๊
เฮ้ย ต้องขุดดินใช่ไหมเนี่ย อืมเยี่ยม
หินดิเอา
หิน
กูให้ที่ขุดหินไปมึงขุด
มีไม้กี่อันมีไม้กี่อันมีไม้กี่อันลุงแฟบลุงแฟบมีไม้กี่อัน
ก็แฟบเรียกแฟบอีกแล้วเว้ย เดี๋ยว เฮ้ยแป๊บนึงกดดูของกดอะไรวะ อ๋อกด E แปรรูปแล้ว มียี่สิบสี่ แปรรูป
แปด เขาเรียกคาร์บ
อืม เขาเรียกว่าแปรรูปผลิตภัณฑ์
งั้นแสดงว่างั้นลุงแฟบกับพี่ฮาระลุงแฟบกับพี่ฮาระครับเราจะสร้างบ้านกันตรงนั้นนะคะ
หนึ่งโอท็อปหนึ่งผลิตภัณฑ์ นี่ขูด กูยังเสียดายไม้ที่กูอุตส่าห์ขังตัวเองไว้ไม่หายอะ
จะไปขังไว้ตรงไหนวะเว้ย
เอ้า ก็กลัวคลิปปง creeper มาไงแหม เราก็
creeper
ไม่ต้องหรอก
ต้อง
มาใกล้ๆมองเห็นแล้วเปิดได้
skeleton แม่งอยู่หลังบ้านเราแล้วน่ะ
อย่าได้กลัวสิ่งใด
skeleton อยู่หลัง อย่าได้กลัวสิ่งใดเมื่อกี้นี่แม่งเห็นกระโดดหนี creeper เลย
ๆ เขาเรียกว่าภาวะตกใจชั่วขณะไง
ภาวะตกใจเชื่อสนาหรือหัวใจเกือบวายตายคะ
อันนั้น อันนั้นเป็น reflex action <laughs> ตอบโต้ ตอบโต้ทันทีทันควัน
อุ้ย อุ้ย
เกลตันใช่ไหม
ไปบูแม่ง
เห็นไหม
โอเค ได้ธนูมาอันหนึ่ง
เฮ้ย ทำไมมันสู้กันได้วะงง
เราชอบ sniper
เอ้ยลูกธนูพูดผิด
อืม ขุดครับ
เอาไป
อยู่โรงเรียนชอบโดนหาว่าเป็นคนชอบขุดทอง อยู่นี่ เออ ขุดดินอีก
เฮ้ยเล่นไมค์ครับเว้ยเล่นไมค์ครับเว้ยเฮ้ยเจอทองรีบๆขุดกันขุดทองโอเคบาย
นี่มุกหรือฝาหอยเนี่ย
<laughs>
มุกที่คุณเล่นมันเหี้ยกว่าฝาหอยอีกนะคะ
ไอ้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 ฟอกไอ้ฟอกอยู่ไหนเอาท็อตไป
อะไรวะ ฮะ อะไร
ท็อต
ฮะ อยู่นี่ เฮนโร
เอาเชี่ยคุณนึก กูเห็นกูเห็น skeleton เป็นมึงอะเนี่ย
กูว่าแล้ว
ลาก่อนลบไปดิ เฮ้ยเจ๊ตายของตกว่ะ
ก็บอกไงว่าเอ้า
เฮ้ย
แล้วก็ ก็บอกแล้วไงว่ายังไม่ได้ปรับ
เฮ้ย มันไม่มาทางนี้ อ่า ขุดต่อ
พูดอะไร
ร่อ ร่อมันไป ร่อมันไป อย่าให้มันมาทางนี้ ไม่งั้น
ไม่ทันแล้ว
ไม่งั้นจะขังตัวเอง เฮ้ยเอา
อุ้ย เดี๋ยวคือกูก็จะตายแล้วเหมือนกัน
นั่นแหละ นั่นแหละ เอ้ย แป๊บนึงเข้าโหมดขังตัวเองก่อน นี่ เออเข้าโหมดขังตัวเอง
ที่กูมาเกิดไหน
เอาชิบหายดินหมด เฮ้ย มันไม่รู้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย นาย นายคนที่ถือธนูอยู่ตรงนั้นน่ะ นาย นายผ่านมาทางนี้บ้างเหรอนาย กูสะเอา เอาดินหาย
เฮ้ยอยู่นี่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 
เฮ้ยมันจะล่อมาทำไมวะ
กูทำไมไม่ห่วงของกันบ้างเลยคะพวกนี้นี่
เฮ้ยของ item กู item กูเอาเฮ้ยใครวะเนี่ย
ตีกูทำไม
item กู
ไอเทมกูสิ
นี่ขนาดนี้แค่ Minecraft นะ ไปเล่นเกมอื่นนี่มันไม่แกล้งกันตายเลยไงวะเนี่ย <laughs> ถามจริง
เกมนี้มันสีสันเยอะเว้ย
โอ้ยมันตีอะไรกูนั่งหนาเนี่ย คือ skeleton ตีกูหรือคีฮาตีกีตีกูวะ
ผมขอเลือก choice ข้อสอง หลังจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว
กูเหี้ยขนาดนั้นเฮ้ยไอ้ที่ขุดกูอะไรกูแม่งไปหมดเลยนะ
อยู่ที่กู
อืมขุดขุดขุด
เอามาคืนกู
<laughs> เดี๋ยวทำกล่องก่อน
เอ้า เอ้าอุ้ย
เดี๋ยวขอคราฟกล่องกล่องกล่องก่อน
แร่เยอะแร่เยอะเก็บเก็บ
ไอ้นี่บอกให้ไปตัดไม้นี่ นี่นี่ได้ไม้มาแค่นี้เองใช่ไหม
โอ้คุณมึงครับนี่มืดไวชิบหายจะให้ขุดอะไร
ฮึบ ฮึบจุบ อืม เดี๋ยว
กูขอโดแค่ของฟักทองได้ปะ เนี่ย
แล้วที่ขุดขวด
อ่ะไม่มี
เออ
ทำไมอ่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
หายไปพร้อมกับสายลม
เฮ้ย อันนี้เรามาฉลองเนื้อซอมบี้กันดีกว่า
เนื้อซอมบี้
แล้วซอมบี้
ปา ปาร์ตี้ซอปาร์ตี้
มีกี่ชิ้นน่ะ
ตีซอมบี้
ซอมบี้ย่างอะ
<laughs>
ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
เฮ้ยเฮ้ยกูเอาซอมบี้ตัวเดียวกูเอาซอมบี้ตัวเดียวไม่เอา skeleton กูไม่เอา skeleton
เดี๋ยวเดี๋ยวเช้าแล้วแบ่งหน้าที่กันอีกรอบนึงแล้วกันเออแอดคีฮาระค่ะแอดคีฮาระไปตัดไม้นะคะส่วน
เอ้ย เอ้า กูโดนอะไร
รู้จักไหม Splinter Cell Splinter Cell เว้ย
เซล
เนี่ยดำน้ำดึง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 อ่ะ skeleton
นี่ เป็นไง หน่วยดำน้ำ ภารกิจฆ่าหมู เอื้อไม่งั้นกูตายแน่
งั้นเดี๋ยวนะแอดคีฮาระค่ะเออคุณคีฮาระคุณคีฮาระไปตัดไม้นะคะส่วนคุณลุงแฟบลุงแฟบไปทำเหมือนเดิมกับที่ผ่านมาเลย
กูจะฆ่า
เดี๋ยวนี้หมูนี่มันรู้สึกว่าพัฒนาการเยอะเนี่ย ว่ายน้ำลึกได้ด้วยเนี่ย
เออแม่ง
ดึมดึม เฮ้ย creeper ร้อยเมตร โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรู้
เออแอดคีฮาระกับลุงลุงแฟบนี่เข้าใจที่ผมพูดไหมคะ
อ๋ออ๋อกูกูเจอบ้านที่ไอ้ฟองมันทำแล้วกูเจอบ้านที่ไอ้ฟองทำแล้ว
เอ้ย เอ้า หมู เอ้า อยู่ไหน เอ้า เอ้า กูงงเลย
ฟองฟองให้กูเดี๋ยวกูขุดให้เลยนะต้นเอ้ยเดี๋ยวกูตัดให้เลยนะไม้มึงเนี่ย
เออดีมาก
เออ
ไหมมันเสียดายไหมแหละ ไม่ได้เสียดายอะไรหรอกปะโถเอ้ย
ไอ้อะไรอะน่าดูจังเลย
จึมจึม โดดเป็นจิงโจ้เลย ทำไมต้องมาสร้างบ้านที่สูงด้วยวะ
อ๋อไม่มาสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า แล้วดูมันสร้างไม้ดิ ครับเป็นแพงก็ไม่ได้นะเรื่องของเรื่องอะ
เฮ้ย
<laughs>
มันล้นมันล้น
เออแหมกลางคืนแล้ว เราต้องรู้จักปกป้องตัวเอง
ปกป้องตัวเองและของอะ
เฮ้ยมามึงแน่จริงมึงมาแน่จริงมึงขึ้นมาขึ้นมา
<laughs>
มาเลยขึ้นมาเลย
เอ้ยแล้ว
กูจะรู้สึกถึงความร้อนแรงของกูเว้ย
แล้วมันแล้วมันทำยังไงวะเนี่ย เยี่ยม
ร้อนแรงไหมเห็นไหมความร้อนแรงของกูเป็นไงมึง
ความร้อนแรง
หนาวเลยอะ
แม่งพูดเป็นอะไรนะ
คุณลุงแฟบ ครับคุณลุงมีดินให้ผมอีกไหมคะ
นี่ก็เรียกคุณลุงไม่เลิกเอ้า โอ้โห
ขอ
หงายหน้ามา
ขอดิขอดินหน่อยค่ะ
ฮะ
ขอดินนะคะคุณลุงแฟบ
ดิน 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 โยนลงกล่อง เอ้า เออ รู้แล้ว
มีแค่อันเดียวเหรออย่ากลัวนะคะคุณลุงแฟบ
เฮ้ยไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยมี item เลยว่ะขอ item ไปดีกว่า
เฮ้ยอย่าตีเอ้ย ใจเย็น อย่าตีกูนัก เลือดกูเหลือสอง <laughs> โอ้เอ้ย ทำทำไม โอ้โห แล้วดูรายได้ที่เราเก็บมาได้ ภาษีทั้งเดือนทั้งปี เอาแล้วกูมาเกิดไหนวะเนี่ย เอา กูมาอยู่โลกไหนวะเนี่ย
เดินมาแล้วกัน
อือหือ
แอดคิฮาระคะแอดคิฮาระไปตัดไม้ได้ไหมคะส่วนคุณลุงแฟบคุณลุงแฟบไปหาอาหารได้ไหมคะเดี๋ยวข้าน้อยจะขุดดินนะคะ
เอา
แฟบมาไอแฟบมายัง
เอาแล้ว นี่เขาเรียกว่าภารกิจล่าสัตว์
สัตว์เฮ้ย
เออไปล่าสัตว์ไป
จับปลาหมึกจับปลาหมึก
นี่เฮ้อโดดลงน้ำ
อยากกินปลาหมึกกล้วยอ่ะคุณลุงแฟบทำให้ได้ปะ
ได้จัดไป ดึมดึม
เอาปลาหมึกกล้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไข่ปลาหมึก
ปลาหมึกกล้วยปลาหมึกกล้วย
เฮ้ยที่เขาก็สวยเลย
เออ หมูหมูแดกหมูหมูเออหมู
แอดคิฮาระผมบอกให้คุณไปตัดไม้ไม่ใช่เหรอ
หืม เฮ้ย
เออ
แล้วหมูมันอยู่ไหนวะโอ้ยเอ้ากูโดนอะไรเอ้า โอ้โหกู
มาครบเลยนะหมูหมึกกุ้ง
ตกใจหมด <laughs> กูนึกว่าแม่งมีสิ่งมีชีวิตประหลาดอะไรแถวนี้มาตีกูอีกเนี่ย
โดนหมูไปยังโดนหมูไปยัง
แล้วหมูกูอยู่ไหนวะเนี่ยตีตายแม่งก็ตกลงไปในน้ำ
หมูไม่ดรอปอ่ะ
เอาก็ดำลงไปว่ายต่อสิเป็น Splinter Cell ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยใครบอกวะ รุ่นรุ่นอ๋อได้ปะวะเยี่ยมได้แล้ว เฮ้ย
แล้วทำไมบ้านเราเฮี้ยขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ยเขาเรียกว่าบ้านตอนเวลแรกๆเว้ยเดี๋ยวเวลสูงๆขึ้นมาก็ไอ้นี่เอง
เฮ้ยหมึกหมึกเออไฟหมึกอ่ะ เออกูได้อะไรวะเมื่อกี้
บอกให้หาอาหารแล้วทำไม creeper ตามมาข้างหลังคุณนะ
เอ้ยอากาศอากาศโอ้เออขึ้นได้แล้ว ล่าหมึกมันลำบากงี้นี่เอง เอ้ย ดำจุ๋ม ดึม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 
กูมาล่าหมูใกล้ๆนี้ดีกว่า ได้มีอาหารแดก
เยี่ยม
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
นี่สินะเนื้อหมึก
เฮ้ยไอ
เฮ้ย
ไอน้อง
หมึกหมึกกูจะไม่มีอากาศแล้วหมึกหมึก
น้องน้องให้พี่มาหาผู้ชายใช่ไหม กูมาลงดันทำไมวะเนี่ย
รีบตายกูเหอะ โอ้เอื้อเข้าละเอาเอาเข้าไปเอาเอื้อสามหลอดละสี่ละเอื้อขึ้น
ใครพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้โห
ใครพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องเลยนะบอกบอกตรงเลยอะ
เอาเนื้อซอมบี้ไหม
เออ
แดกไปแล้วเนี่ย
ทำไม
คุณจะรู้สึกถึงความร้อนแรง
ใครอยากกินเนื้อ creeper บ้าง
<laughs>
แม่งมีด้วยเหรอเรื่องของเรื่องอะ
กู กูเจอเจอหน้ามันตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งโอ้ นี่มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
เมื่อคืนนี้กูยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟเลยนะ
มาเออ เออคือเมื่อคืนในเกม
สตันสตัน ตันเทอร์
อะไรอะไรของแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
คุณนาด้าน
นี่ นี่คือทฤษฎี การตาต่อตากับ creeper เอ้ยเอาดิมึงเข้ามาอืมมึงกู
ระเบิดขึ้นมากูจะหัวเราะไห้
<laughs> เอ้ยเอาแล้วโอ้ยเป็นไง
เออลุงแฟบกูเจอเลย
เยี่ยม วิทยายุทธสุดยอด น้องโม
ลุงแฟบไปขุดถ่านไป
เอา เมื่อกี้ใช้กูล่าสัตว์พากูไปไอ้นี่อีกแล้ว
เอ้าก็ไม่เห็นล่าสัตว์เลยเห็นเล่นแต่ creeper
ภารกิจกูนี่เยอะจริงๆเออ
แล้วบอกให้ไปล่าหมึกกล้วยนี่แม่งไปตีหมูอีก
ได้ได้ได้
สั่งอย่างงู้นได้อย่างนี้
อย่าเยอะได้ไหมเนี่ย โอ้ย มันลำบากรู้เปล่า
ไม่ได้ลำบากเลยนะ
อืมครับคุณคุณไม่ลำบากครับผมมันลำบาก
ผมมานั่งขุดดินอยู่เนี่ยผมลำบากแค่ไหนนี่ผมเจ็บมือมากเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณคุณได้ทำเลสร้างบ้านใหม่แล้วเว้ย
นะตุม
ฮะ
ได้ทำเลสร้างบ้านใหม่แล้ว
อะไรนะ ตรงไหนนะ
เนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่เมื่อกี้บอกไป
ไปสร้างบ้านใหม่ไงกำลังสวยเลยเฮ้ยปิดเปิด item กันไก item ตัวก่อนดิ
เปิดตั้งนานแล้ว
แน่ใจ
เออ
เอ้ยมึกมึก อูจุ๋ม แล้วเนื้อแม่งทำไมต้องตกไปในใต้น้ำด้วยวะ เมื่อไหร่มันจะถึง
แล้วนี่ เอ้ยสรุปจะ
เออเข้าไปหนึ่งที
ยังไงกัน
เอาเหี้ยชิบหายละ
ทำไมเล่น multiplayer ปกติมันน่าจะเล่นสบายไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
ทำไมไม่เป็นคนละงานกันเลยวะ
ตีมึกตีมึกเอาเอาเข้าไปชีวิตกูดึง
เออตายโดยตายโดย
สไปเดอร์
อ้าว
โอ้
อ้าว กูโผล่มาปุ๊บไอ้นี่มันตายเลย
ถ้าเกิดว่ากู ตีมือสักระยะนี่กูตายเพราะไอ้นี่แน่เลย
ข้ามหน้าการหายใจ
เออ แม่งลำบากลำบากโอ้
เฮ้ยกูเจอบ้านสุดอลังการของเราแล้วว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทีพีนะเดี๋ยวขอขุดไอ้ตัดต้นไม้กัน
เออ
เอ้ยเดี๋ยวนะแอคทีอาราคะ
อะไรคะ
ผมว่าผมอยากเปลี่ยนบ้านใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณช่วยขึ้นไปบนเขาแล้วไปเอา
เฮ้ย ตามมาบนเขากันไหม
ก็นั่นน่ะบนเขา
เออ
เอ้ยแป๊บนึง เปลี่ยนมุมมองกดไงวะ
ไม่เอาดีกว่า
ฮะ
เอฟ ห้า
เปลี่ยนมุมมองอะ
เจน เอฟ ซี
เอฟ ห้า
เยี่ยมโอ้โหย เอา อือหือ
กดอย่าง เอ เอฟ ซี
ยังยัง
คุณคิฮาระครับ
อะไร
ผมอยากจะให้คุณ <laughs> ไปเอาของทั้งกล่องทั้งดินทั้งอะไรมาหาผม
นี่ก็สั่งอย่างเดียวเลย
จะสั่งจังเลย
ไม่เห็นทำอะไรบ้างเลยวะ
เปล่าผมต้องการจะใส่ตรง
โอ้ยโอ้ยเอาหมึกตีกูหรือใครเอาเลือดเอาอากาศเอาเอาตายนั่นตายเลย โอ้ยกูแค้น ใครแม่งสั่งให้กูไปเอาปลาหมึกวะ
เฮ้ยถามจริงปลาหมึก
ตอนแรกบอกให้ล่าสัตว์แล้วตอนแรก
ปลาหมึกในไมค์คราฟแม่งเด็กได้ด้วยเหรอวะ ถามแค่เนี้ย
มันแดกไม่ได้
เอาแล้วสั่งให้กูไปเก็บเฉย ทำไมวะเนี่ย
ใครบอกว่าเล่น Minecraft เป็นวะ
เอาแล้วกูโดนอะไรตีอีกเนี่ย โอ้ เลือดหายไปหนึ่งหลอดอีกแก อะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วดู แล้วโดนหลอกในตอนวิดีโอแคสด้วยนะมันอายเขาไหมเนี่ย
ขึ้นบ้านดีกว่า
ขำขำขำ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเว้ยกูก็ถ่ายไว้เหมือนกัน
จำไว้เลยจำไว้เลย แล้วมงไม้เอาของก็อยู่ครบนี่ว่ะเอา ไม่ตกเว้ย ค่อยชั่ว
หรืออยากให้ของตกอ่ะ
แล้วไปของโลก
เยี่ยมเยี่ยม
หรือว่าอยากให้ของตกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วก็รอให้กูไปตีปลาหมึกตั้งนาน เออแล้วพวกกูบอกแล้วที่ตอนไปล่าไปล่าหมูบอกเอ้าบอกให้ไปล่าหมึกเอ้าลงไปล่าหมึกทีนี้บอกหมึกติกินไม่ได้เอ้าแล้วกูทำไปทำไมวะเนี่ย กูนี่งงเลย ทำทำไม
โดนลอกขนาดออกอากาศด้วยนะ
เออต้องแบบอุ้ยลุ้นโอกาสอากาศ ต้องเซอร์ไววัลลงไปข้างล่างไปเอา
พร้อมไปลุยพร้อมไปบ้านอีกบ้านหนึ่ง
ไปเอาปลาหมึก
เอาใครวะไอ้ซีนอนเหรอโอ้โดดโดดไม่เป็นใจ
เอ้ย
ทำไรเนี่ย <laughs> ทำไรเนี่ย ทำไรเนี่ย
ทำอะไรของเขาวะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูมาตบเลย
สักวันสักวันเราจะสร้าง ที เอ็น ที มาล้างแค้นนะ แต่ไม่รู้แล้วแม่งสร้างไงวะ จึมจึมจึม
ง่ายๆนะคะ
แม่งแล้วปลาหมึกกินไม่ได้แม่งเงียบหมดเลยนะไม่ใครบอกกูสักคนเลย แม่งพร้อมใจกันเงียบมากเลย นัดกันวะเนี่ย
ไหนวะ
กูก็สงสัยอยู่นะว่าพวกมึงนี่ทำอะไรกันอยู่
ไอ้ที่ ไอ้ที่คอที่คอกูหลุดไปนี่มันนัดกันมาวะเนี่ย จึบ
ไม่ได้นะ
อืม
อุ้ย
น่าเชื่อถือมากมันเชื่อมยังแต่ปลาหมึกแล้วเนี่ย เอาแล้วไม่มุมเอาเอาเอา ไม่มุมกล้องกูแปลกๆอย่างนี้นะเนี่ย โอเคได้มุมแล้ว
ไอ้โทรศัพท์เข้าวะ
เออ
กูนั่นแหละ
ตีหมูเอาหมูมันก็วิ่งเก่งจังวะเอาเยี่ยมเก็บเนื้อหมู
อยู่ไหมอะครับ
เฮ้ยเชี่ยระเบิดเอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหร้อยเมตรเลยร้อยเมตรเลย
โอ้
โดดิน
ใครแม่งบอกกูเล่นแบบเอาชีวิตรอดวะแม่งให้กูมายืนตีหมูอยู่คนเดียวเลย <laughs> แล้วดู ระบบแมนนวลนะระบบการตีกูเนี่ยระบบมือเลยเนี่ย
โอเคจบ part แรกแต่เพียงเท่านี้แล้วกันโอเค bye
คนอื่นแม่ง แล้วดูเอา กูเห็นระเบิดเป็นนาทีชีวิตสุดท้ายเลย อะไรวะเนี่ย มันเล่นอะไรกัน
เอาเอาปิดแล้วเหรอ